ความเป็นมิตรของทั้งสองประเทศ เวียดนามยังคงยึดครองเกาะนั้นไว้ในเดือนสิงหาคม และยังมีความขัดแย้งเกี่ยวกับพรมแดนทางตะวันออกเฉียงเหนือ ในระหว่างที่เขมรแดงครอบครองอำนาจในกัมพูชานี้ชาวเวียดนามจำนวนมากได้อพยพออกจากกัมพูชา ทางเขมรแดงได้ติดต่อกับเวียดนามเหนือตั้งแต่เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด เพื่อแก้ไขปัญหาพรมแดนและการยอมรับกัมพูชาในฐานะเป็นประเทศเอกราช เนื่องจากพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามถือว่าเขมรแดงเป็นเพียงสาขาหนึ่งของตน และพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามเป็นพรรคคอมมิวนิสต์หนึ่งเดียวในอินโดจีน อย่างนี้กำหนดโดยจุนเบรวิเยข้าหลวงใหญ่แห่งสหภาพอินโดจีนเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ทั้งที่แนวร่วมปลดปล่อยแห่งชาติเวียดนามใต้ กับสมเด็จพระนโรดมเสียหนุได้เคยตกลงกันให้ใช้แนวเบรวิเยเป็นแนวพรมแดนระหว่างกันตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ความสัมพันธ์ระหว่างเวียดนามกับกัมพูชาดีขึ้นในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า เพราะพลพตมีความกังวลเกี่ยวกับความขัดแย้งภายในพรรค ในเดือนพฤษภาคมมีการส่งตัวแทนไปเจรจาเรื่องความขัดแย้งตามแนวชายแดนแต่การเจรจายุติลงโดยไม่สามารถตกลงกันได้ ความขัดแย้งของทั้งสองประเทศรุนแรงขึ้นอีกในปีเดียวกันเมื่อทางเวียดนามได้ประกาศรวมชาติอินโดจีนและแสดงให้เห็นถึงความร่วมมือกันระหว่างเวียดนามกับลาวเพื่อให้เขมรแดงทำตาม เมื่อพลโพตขึ้นมาเป็นผู้นำในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ความสัมพันธ์กับเวียดนามแย่ลง ในเดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ กองทัพเขมรแดงได้บุกโจมตีหมู่บ้านตินเดียวในจังหวัดอันยางเวียดนามเวียดนามตอบโต้ด้วยการส่งเครื่องบินมาทิ้งระเบิดในกัมพูชาเขมรแดงจึงบุกโจมตีจังหวัดท้ายบิน และจังหวัดฮาเตียนเป็นการตอบโต้ในเดือนกันยายน นอกจากนั้นกองกำลังเขมรแดงยังโจมตีตามแนวชายแดนลาวและโจมตีหมู่บ้านในบริเวณชายแดนไทยด้านจังหวัดปราจีนบุรีหลายครั้งวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ มีกลุ่มชาวเขมรข้ามแดนมาปล้นสะดมที่บ้านน้อยป่าไร่บ้านกกขอและบ้านหนองดออำเภออรัญญประเทศโดยกองกำลังเขมรเข้าโจมตีบ้านหนองดอก่อน จากนั้นโจมตีบ้านกกขอที่อยู่ใกล้เคียงกัน ทำให้บ้านหนองดอมีผู้เสียชีวิต ยี่สิบเอ็ด ศพที่บ้านกกขอมีผู้เสียชีวิต แปด ศพ กองกำลังเขมรที่เข้าโจมตีที่บ้านน้อยป่าไร่ซึ่งกองกำลังตระเวนชายแดนประจำการอยู่ เกิดการปะทะกันทำให้ฝ่ายไทยเสียชีวิตหนึ่งนายคือจ่าสิบตำรวจพิรมแก้ววรรณา ในที่สุดกองกำลังฝ่ายเขมรได้ล่าถอยไป วันที่ สอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ กองกำลังกัมพูชาข้ามแดนเข้ามาโจมตีที่บ้านสันรอจังงันและบ้านสแงอำเภอตาพระยาจังหวัดปราจีนบุรี ทำให้มีการปะทะกันกับตำรวจตระเวนชายแดนและทหารไทย โดยพันเอกประจักษ์สว่างจิตเป็นผู้นำทหารไทยในการผลักดันกองกำลังกัมพูชาออกไป ในเวลาใกล้เคียงกัน หมู่บ้านตามแนวชายแดนในเวียดนามถูกโจมตีทำให้เวียดนามหันมาโจมตีทางอากาศต่อกัมพูชาเป็นการสั่งสอน ในเดือนกันยายนชาวตามแนวชายแดนเสียชีวิต หนึ่งพัน คนทำให้ในเดือนต่อมาเวียดนามนำทหาร สองหมื่น นายเข้ามาต่อต้านการโจมตีของเขมรแดงความสัมพันธ์ระหว่างผู้นำเขมรแดงกับเวียดนามเลวร้ายลงเพราะเขมรแดงต้องการทำสงครามและจีนน่าจะอยู่ฝ่ายเขมรแดงระหว่างความขัดแย้งนี้ ในขณะเดียวกันก็เกิดความขัดแย้งภายในพรรคคอมมิวนิสต์กัมพูชาซึ่งเวียดนามได้ตกลงใจในช่วงต้นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ที่จะสนับสนุนฝ่ายต่อต้านพลพตในที่สุดได้เกิดการลุกฮือนำโดยโสภีมในภาคตะวันออก ในเดือนพฤษภาคมในระหว่างเวลาดังกล่าวสถานีวิทยุพนมเปญได้ประกาศระดมพลให้ชาวกัมพูชาลุกขึ้นต่อสู้กับเวียดนามโดยกล่าวว่าทหารกัมพูชาหนึ่งคนฆ่าชาวเวียดนามได้สามสิบคนทหารกัมพูชาที่มีอยู่ราวสองล้านคนจะเพียงพอในการฆ่าชาวเวียดนามห้าสิบล้านคนและเพียงพอในการยึดดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขงกลับคืนมาเป็นของกัมพูชา หลังการลุกฮือของโสพิมไม่สำเร็จทำให้เกิดการสังหารหมู่ชาวเวียดนามในภาคตะวันออกตามมา ในเดือนพฤศจิกายน วันเวนได้ก่อรัฐประหารแต่ไม่สำเร็จ ทำให้มีทั้งชาวกัมพูชาและชาวเวียดนามจำนวนมากลี้ภัยเข้าไปในเวียดนาม ในวันที่สามธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด วิทยุฮานอยได้ประกาศการจัดตั้งแนวร่วมสามัคคีประชาชนกู้ชาติกัมพูชาซึ่งเป็นกลุ่มผสมระหว่างพวกที่นิยมและไม่นิยมคอมมิวนิสต์ที่ไปลี้ภัยในเวียดนามและต้องการโค่นล้มระบอบการปกครองของพลพตโดยมีเวียดนามหนุนหลัง เวียดนามเริ่มบุกรุกเข้ามาในกัมพูชาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด และใช้เวลาไม่นานก็สามารถยึดพนมเปญได้ในวันที่ เจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง พลพตและกองกำลังเขมรแดงหลบหนีมายังแนวชายแดนไทยในเขตป่าเขา เพื่อฟื้นฟูกองกำลังขึ้นใหม่ ส่วนแนวร่วมที่เวียดนามหนุนหลัง ได้จัดตั้งสาธารณรัฐประชาชนกัมพูชาเพื่อฟื้นฟูประเทศในด้านต่างๆต่อไป ที่อำนาจเขมรแดงหนีมาใช้ชายแดนไทยเป็นเขตพักพิง และได้รับความช่วยเหลือจากจีนทำให้กลุ่มนี้ฟื้นตัวขึ้นอีก ในเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง กองกำลังเขมรแดงนำโดยพลพตยอมให้นักข่าวชาวญี่ปุ่นเข้าไปสัมภาษณ์ได้ขณะนักข่าวญี่ปุ่นจำนวนแปดคนได้เดินทางออกจากกรุงเทพเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เพื่อเดินทางเข้าสู่กัมพูชาที่ชายแดนด้านจังหวัดสุรินทร์พลพตได้ให้สัมภาษณ์ว่าต้องการร่วมมือกับกัมพูชาทุกฝ่ายเพื่อรวมประเทศ และปฏิเสธข้อหาฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ขณะนักข่าวชาวญี่ปุ่นเดินทางกลับสู่ประเทศไทยเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เมื่อข่าวนี้เผยแพร่ออกไปฝ่ายของเฮงสำรินได้ออกแถลงการโจมตีการพบปะของเขมรแดงกับนักข่าวชาวญี่ปุ่นเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ว่า เป็นความร่วมมือของจีน ญี่ปุ่น ไทย และอาเซียนในการสนับสนุนเขมรแดง เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เขมรแดงเข้าร่วมในรัฐบาลผสมแนวร่วมเขมรสามฝ่าย ภายใต้การนำของสีหนุเพื่อต่อต้านเวียดนามและรัฐบาลพนมเปญ เขมรแดงเข้าร่วมในสภาสูงสุดแห่งชาติกัมพูชา โดยตัวแทนคือเขียวสัมพันธ์และซอนเซน และได้เข้าร่วมในการเจรจาสันติภาพที่กรุงปารีสเมื่อเดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และร่วมลงนามในข้อตกลง ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เกิดเหตุการณ์จลาจลต่อต้านผู้นำเขมรแดง ประชาชนเข้าทำร้ายนายเขียวสัมพันธ์ที่เดินทางมาร่วมประชุมสภาสูงสุดแห่งชาติกัมพูชาจนบาดเจ็บ ทำให้การประชุมสภาสูงสุดแห่งชาติต้องเลื่อนออกไป เขมรแดงได้จัดตั้งพรรคการเมืองหรือพรรคสามัคคีแห่งชาติกัมพูชา เพื่อเตรียมเข้าร่วมการเลือกตั้ง แต่เกิดความหวาดระแวงว่าอาจเป็นกลลวงให้วางอาวุธ เพื่อจับตัวไปดำเนินคดีฆ่าล้างเผ่าพันธุ์จึงประกาศคว่ำบาตรการเลือกตั้ง โดยเขมรแดงถอนตัวออกจากการเจรจาสันติภาพ และไม่เข้าร่วมการเลือกตั้ง ไม่ยอมปลดอาวุธ และไม่ยอมโดยปลอมตัวเป็นพลเรือน ข้อ สอง อันแท็กร่วมมือกับฝ่ายรัฐบาลกัมพูชามากกว่าสภาสูงสุดแห่งชาติกัมพูชา โดยไม่สามารถถ่ายโอนอำนาจบริหารในกระทรวงสำคัญ คือกลาโหม ต่างประเทศ การคลัง มหาดไทย และข่าวสารจากรัฐบาลพนมเปญ และยังไม่พอใจกฎหมายเลือกตั้งที่อนุญาตให้คนที่มีเชื้อชาติเวียดนาม ที่มีพ่อหรือแม่เกิดในกัมพูชาเข้าร่วมการเลือกตั้งได้ ข้อ สาม เขมรแดงต้องการยุบเลิกรัฐบาลพนมเปญและให้สภาสูงสุดแห่งชาติกัมพูชา ขึ้นมามีอำนาจในการบริหารประเทศก่อนการเลือกตั้ง หลังการเลือกตั้งเขมรแดง เมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก และขอเปิดการเจรจากับฝ่ายของสีหนุ โดยฝ่ายเขมรแดงยื่นขอเรียกร้องเข้าร่วมในการบริหารแห่งชาติ และตำแหน่งที่ปรึกษาของรัฐบาลใหม่ และกับการคืนปราสาทพระวิหาร และมอบดินแดนที่ยึดไว้คืนให้รัฐบาล สมเด็จสีหนุทรงเห็นด้วย ที่จะรับเขมรแดงเข้าร่วมรัฐบาล แต่ฮุนเซนและนโรดมรณฤทธิ์ไม่เห็นด้วย สหรัฐอเมริกาได้เข้ามาแทรกแซงโดยประกาศตัดความช่วยเหลือกัมพูชา หากมีเขมรแดงเข้าร่วมรัฐบาล การเจรจาเพื่อการปรองดองแห่งชาติ ตามนโยบายของสมเด็จพระนโรดมสีหนุที่เสนอให้เขมรแดงเข้าร่วมในการบริหารประเทศได้ โดยต้อง